เป็นแถวนะคะ
เดี๋ยวอยู่ตรงไหน จริงจริงนี่ช่วยเฮ้ยเคยโยนต้นไม้เลยลังเองเด้อ
พี่พรามจะเลิกให้เราประมาณ 10 นาที 10 นาที
อันนั้นคืออะไรก่อน
เป็นผลของมันผลสาระนะคะ แต่ว่ากินไม่ได้นะคะ อันนี้กินแล้วเมาเบื่อตายนะ เป็นผลไม้ที่กินไม่ได้นะคะ เออ มันเมา มันไม่ได้เมาเหมือนเหล้านะลูก มันเมายานะ มันเป็นเมายากินแล้วก็ตายนะลูกนะ
ยาบ้า
เอออ่ะทีนี้หนูไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย ไปล้างแข้งล้างขาให้เรียบร้อย ดื่มน้ำดื่มท่าให้เรียบร้อยนะคะ และหลังจากนั้นฟังสัญญาณระฆังอีกรอบหนึ่งคุณครูช่วงท้ายมีเบรกไหมเอ่ยสำหรับเด็กในช่วงบ่ายค่ะ ถ้ามีก็จับไมค์พูดได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ดื่มน้ำปกตินะคะ คุณครู อ๋อเบรกตอนกลับบ้านอ่ะโอเคถ้างั้นเข้าห้องน้ำลูกเข้าห้องน้ำล้างแข้งล้างขาอะไรให้เรียบร้อยดื่มน้ำให้เรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งแยกตัวนะ